สวัสดีทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่าน CEO ท่าน MD ท่าน PD ครับแล้วก็ ครูบาอาจารย์นะครับเพชรทั้งสี่รหัสแล้วก็ บอร์ดบริหารทุกท่านครับแล้วก็ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ แนะนำตัวเองครับผมธวัชชัยเสนและกับคู่ธุรกิจ คุณตลีเวียงสิมาครับเราสองคนรับราชการ ก่อนมาเจอธุรกิจผมอยู่สืบสวนบุรีรัมย์ครับอยู่ชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดบุรีรัมย์และก็อยู่ชุดปราบมือปืนและโจรกรรมรถของภาค 3สิ่งที่เข้ามาสู่ธุรกิจคือ upline นำโอกาสไปมอบให้ปีนั้นการเงินผมดิ่งครับลูกคนโตเรียนอยู่ปี 2 ปี 3ครับม.สารคาม การเงินดิ่งพอเราติดกับดักการกู้มาซื้อที่กู้มาสร้างบ้านกู้มาซื้อรถขับคนละคัน เพราะว่าทำงานคนละที่ ทุกวันครับเราต้องขอบคุณ บุคคลทั้งสาม คือท่าน CEO ภัทรชาติพงษาท่าน MD ท่านประสิทธิ์สอนแสงและคนที่เอาโอกาสมามอบให้ วันนั้นครับ ทำให้เรามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ ได้ปลดหนี้ปลดสินครับผมลุยธุรกิจ4 ปีผมปลดหนี้ไป3.7 ล้านผมลาออกจากตำรวจครับ ต้องขอบคุณดาบตำรวจชัยวัฒน์และคุณพิสมัยบุญสิริครับผม และก็ line of sponsor ท่านพันตำรวจโทอดิศรและคุณหมอสมใจการบรรจงครับ แล้วก็ โค้ชซุปเปอร์โค้ชที่ยอดเยี่ยมครับท่านทวีปท่านรบาลท่านพิเศษครับผม และโค้ชอีกท่านหนึ่งคือท่านสมพงษ์กับท่านวรนวลเทพสมบัติครับ และคุณปู่คุณย่าทวดครับท่านบุญเกิดท่านจันทิมามาซาครับผม ทำไมเราต้องขอบคุณ สามบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นี้ครับเพราะถ้าผมไม่รับโอกาสนี้นะครับป่านนี้ไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตรอดหรือไม่รอด เพราะการทำงานผมมันเสี่ยงครับเสี่ยงลูกปืนเสี่ยงลูกระเบิดเสี่ยงความเร็วรถ เส้นทางการทำงานว่าตะเข็บแม่น้ำโขงกับฝั่งกัมพูชาครับ25 ปีผมเคยได้แต่งเครื่องแบบ อยู่สืบสวนมาตลอดชีวิตราชการ แต่เมื่อรับโอกาสครับวิถีชีวิตเราเปลี่ยนครับ ผมไม่เคยได้อยู่กับภรรยา14 ปีเต็มครับที่ผมไม่เคยพาครอบครัวไปกินข้าวด้วยกันไม่เคยเดินด้วยกัน อยู่ด้วยมุมอีกมุมหนึ่งครับ ผมขออนุญาตพูดผ่านภาพแล้วกันครับพี่ครับภาพต่อไปเลยครับ นี่ครับ มุมผมอยู่แบบนี้มาตลอด ถามว่าอยากแต่งเครื่องแบบกับเขาไหมก็อยากแต่งนะครับแต่วิถีชีวิตที่ผู้บังคับบัญชาให้เดินมันไปเดินอีกเส้นทางหนึ่ง แล้วก็ อยู่ด้วยมุมเสี่ยงอยู่ด้วยความหวาดระแวง แต่เมื่อผมรับโอกาสเมื่อปี 59 ครับ 20 มิถุนายนปี 59 พอลุยธุรกิจเต็มกำลัง เต็มที่ครับมันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยเพราะผมได้มาใช้ชีวิตได้อยู่กับวิถีชีวิตที่คิดบวกอยู่กับสังคมที่คิดบวก อยู่กับ วิถีการเงินเราก็ดีขึ้นทุกวันครับได้ปลดหนี้ปลดสินออกภาพต่อไปนี่คือวันแรกครับที่ upline ไปมอบโอกาสให้ผม ถามว่า upline ผม เป็นมืออาชีพอย่างยังครับท่านก็เป็นมือใหม่ ติดอ่างอดีตเราเคยได้จับกันด้วยซ้ำ ท่านก็เป็นตำรวจสายสืบผมก็เป็นตำรวจสายสืบครับแต่สายสืบต่อสายสืบเคยได้จับกัน แต่ผมจับตรงที่ท่านสื่อสารด้วยความจริงใจวันนั้นท่านตั้งใจพูดครับแต่มันไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจแต่ผมจับตรงที่ท่านสื่อสารว่า ท่านมีความจริงใจแน่นอนแต่ยังพูดไม่เก่งยังพูดไม่เป็นผมได้ตามเข้าไปดูครับแต่ผมพูดว่าถ้าผมเจอ ถ้าผม ไม่ทำเป็นสิทธิ์ของผมนะพี่ก็บอกแค่นั้นแต่ผมเปิดใจที่แผนการตลาด วันนั้นที่ผมเห็นแผนการตลาดผมเห็นอนาคตลูกผมอยู่ในแผนการตลาดยังไงนี่ผมหมดแน่นอน ยังไงครอบครัวผมมีชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับทุกท่านครับวันที่เจอโอกาสเราฝันอะไรเราเห็นอะไร วันนั้นผมอยากปลดหนี้ผมอยากมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นครับผมอยาก คือความเป็นตำรวจของผมไม่รู้ว่าจะ ขาดวันไหนตอนนั้นคือมันเสี่ยงจริงๆมันมีการปะทะมันมีการสูญเสียถามว่าสูญเสียบ่อยไหมก็สูญเสียบ่อยครับทั้งฝั่งเขาฝั่งเรา เลยคิดมุมมองว่าถ้าความเป็นตำรวจผมส่งต่อให้ลูกไม่ได้ แต่ทำไม ธุรกิจนี้ส่งต่อให้ลูกได้ผมมองมุมนั้นครับ จากการทำงานทุ่มเทเสียสละครับจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมไม่ได้เก่งครับคนใหม่ครับวันนี้ผมสื่อในมุมมองว่าผมไม่มีทักษะเรื่องนี้เลยผมไม่ได้เก่งเลย แต่ผมกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากวิถีเดิมๆที่ผมอยู่ครับ25 ปี สไตล์การแต่งตัวไม่ใช่แบบนี้ครับผม เสื้อเชิ้ตพับแขนปล่อยไม่ปิดไม่ดุมผ้าขาวม้าพันคอครับกางเกงยีนพกปืน2 กระบอกนั่นคือสไตล์ของผมมาตลอด แต่ผมต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะผมอยากปลดหนี้ ผมอยากให้วิถีครอบครัวผมดีขึ้น นั่นคือเป้าหมายของผมครับ จิตใจทุ่มเทเสียสละกับทีมงานครับวันนี้ได้เกิดผลลัพธ์วันนี้ก็ต้องขอบคุณ downline ของผมทุกท่านครับที่เราต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ทั้ง4 สาย 5 สายครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งท่านมีจิตใจที่เป็นนักสู้ครับผมเชื่อว่าปีนี้ ทีมงานของผม silver ไม่ต่ำกว่า8 รหัสแน่นอนเพราะว่า คือเขาตัดสินใจแล้วที่จะสำเร็จครับภาพต่อไปครับ บางครั้งมันต้อง ไฟดับเราก็ต้องต่อสู้นะครับภาพต่อไป นี่ก็ลงทุ่มเทเสียสละครับ ในการให้กับทีมงานครับจิตใจคือ ผมให้บางครั้งผมไม่ได้มองเป้าหมายตัวเองด้วยซ้ำครับผมมองเป้าหมายว่า downline ผมจะปลดหนี้ยังไง downline ผมจะมีความสุขยังไง downline เขาจะมีเงินผ่อนรถผ่อนบ้านยังไง downline เขาจะมีเงินส่งลูกยังไงนั่นคือเป้าหมายของผมครับ นี่ก็ลงช่วยทีมงานครับที่ทีมงานผอ.สมุทรโฮมิติ้ง ภาพต่อไปครับ หนึ่ง ที่ผมคุยกับภรรยาตลอด ผมมีคุยความเชื่อมั่นศรัทธาและซื่อสัตย์ต่อองค์กร ผมรักเคารพ ในตัวท่านCEO ผมเชื่อคำสั่งสอนของท่านทุกอย่าง เอาท่านเป็นแกนหลักเป็นแกนกลางทั้งท่านทั้งสามท่านนะครับ ศรัทธาในตัวท่านศรัทธาในระบบผมศรัทธา แล้วก็ไม่ เปลี่ยนแปลง จากแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ ให้แนวคิดของทีมงานตลอดว่าบริษัทเราเป็นบริษัทที่สุดยอดที่สุด CEO เป็นผู้ให้มากที่สุด แล้วก็ผมภูมิใจวันนั้นคือผมได้ไปกินข้าว เซตทีมงานครับที่จะขึ้น Silver ในปีนี้ แล้วก็โชคดีครับเป็นบุญของผม คือท่าน CEO วิ่งผ่านร้านไปแล้วไปหาอีก3 ล้าน แต่ท่านต้องการอีก2 ล้านปิดอีกล้านหนึ่งไม่มีข้าวเหนียวท่านวกกลับมาที่เดิมสุดท้ายมาเจอกัน เลยเป็นบุญของทีมงานครับวันนั้นท่านได้อวยพรให้ทุกคนซึ่งทุกคนตัดสินใจวันนั้นคือทุกคนจบ Silver แน่นอนครับ แล้วก็ ผมไม่ได้เก่งครับ ผมมาจากสายสืบโดยไม่มีทักษะทีมงานผมมีป.ตรีมีป.โทมีปริญญาเอก มีผู้การทหาร มีระดับสารวัตรมีระดับผอ.เยอะแยะครับหน้าที่ของผมคือ รักเขาด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็พาเขาเข้าสู่ระบบให้เขาเรียนรู้กับระบบให้เขาปักกับระบบปักกับ CEO เป็นแกนกลางเป็นแกน หน้าที่ของผมคือนำพาเขาเข้าสู่ระบบเท่านั้นเองแล้วทุกคนมีความสามารถในตัวอยู่แล้ว เพราะผมเชื่อมั่นทีมงานผมมีความขีดความสามารถทั้งหมดครับพาทีมเข้าเรียนรู้กับระบบระบบจัดที่ไหนผมพาเข้าครับแล้วก็พาเข้าให้เยอะที่สุดด้วย เขาจะได้ตัดสินใจที่จะสำเร็จดีไหมครับ แล้วก็สำเร็จตาม step ครับคือเราจบ Silver แล้วก็รับโบนัสจาก CEO ปีต่อมาเราจบ Silver Qualify แล้วมีต่อปีต่อมาแล้วก็จบ Gold Star แล้วก็ปีถัดมาแล้วก็จบ Gold Qualify คือเป็น Board Committee และผลลัพธ์ที่เกิด รู้สึกว่าจะไปเร็วไป ผลลัพธ์เกิดจากการที่เราปลดหนี้ปลดสินได้ครับแต่ก่อน ผมขับรถ4 ประตูแม่บ้านขับอันติครับนั่นคือความหรูของเราแล้วในชีวิตราชการเรามีบ้านเรามีที่ครับแต่ว่าที่ความภูมิใจคือรถในฝันของผมที่ผมเคยขับ ผมอยู่สืบสวนแต่ผมอยู่การเมืองด้วย ผมประทับใจ ปาเจโร่ผมประทับใจฟอร์ดเอเวอเรสต์เมื่อผมปลดหนี้ปลดสินได้ครับสิ่งแรกที่ผมซื้อคือรถในฝันคือปาเจโร่ ผมใช้เวลาอยู่8 เดือนครับผ่อนหมด แล้วก็ผมมาออกฟอร์ดเอเวอเรสต์อีกตอนนี้ผมใช้รถอยู่2 คัน นั่นคือรถในฝันนะครับ ต่อไปคือรถเหนือฝันที่ผมจะซื้อครับผม แล้วสิ่งที่ผมภูมิใจอย่างหนึ่งตอนรับราชการสองคนผัวเมียนะครับ ที่มรดกที่พ่อตาแม่ยายให้พ่อกับแม่ให้ไว้เกือบรักษาไว้ไม่ได้เพราะสิ่งที่เราห่วงที่สุดคือลูกผมส่งลูกเรียนครับ ผมตันครับออมสินตันสหกรณ์ตัน หนักๆคือจำปืนจำทองเพื่อส่งลูกเรียน แล้วมันบีบคั้นลงไปคือเดือนนี้เรายืมเขาได้แล้วเดือนต่อไปผมจะยืมใคร แล้วเดือนต่อไปผมจะยืมใครส่งลูกเรียนผมมีลูกสาวสามสาวครับ มันเลยเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่เราภูมิใจเราสามารถทำธุรกิจนี้ผมซื้อที่ได้2 แปลง16 ไร่จ่ายเขาสดๆครับ1.4 ล้าน เงินทุกบาททุกสตางค์จ่าย BUG ครับถึงทำให้เราภูมิใจครับ แต่ก่อนวิถีชีวิตแบบนี้ไม่มีครับ ผมไม่เคยมีมุมมองแบบนี้ไม่เคยมีวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ แต่ก่อนนี่คือเอาใกล้ๆเดินเดินสาดกันกับพิษครับหายใจแห้งกับพิษ เพราะปัญหาเกิดจากเงินใช่ไหมครับ แล้วอีกอย่างคือผมทุ่มเทกับงานประจำ มันเลยเกิดความเครียด สาเหตุที่ทะเลาะกันบ่อยที่สุดคือเรื่องเงินแต่ทุกวันนี้มันไม่มีความเครียด เพราะเรา ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินไม่ถึงกับสำเร็จมากมายนะครับแต่มันโล่งหลายๆอย่างเราปลดหนี้ปลดสินได้ แล้วก็รายได้มันไหลเข้าตลอดทั้งอังคารทั้งศุกร์แล้วก็ทุกวันที่10สุดยอดไหมครับ ผมไม่ได้เก่งผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่นั้นเองครับ นี่คือภาพที่ผมอยากสื่อนะครับผมไม่ได้มาอวดอ้าง วิถีชีวิตเดิมๆผมอยู่อีกมุมหนึ่งผมอยู่สืบสวนผมจับยาบ้ากว่าจะจับเขาได้มันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ เสี่ยงทุกอย่างเสี่ยงความเร็วรถเคยขับ180 190ก็เคยปะทะก็หลายรอบเขาสูญเสียบ้างเราสูญเสียบ้างมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ขาข้างหนึ่งอยู่ในคุกขาข้างหนึ่งอยู่ในโรงครับสืบสวน แต่ ไอ้ก้อนดำๆไอ้ก้อนยาบ้านะครับก้อนหนึ่งกับ 2,000 เมตรจับเขาทีขาดทุนเป็น10 ล้าน20 ล้าน เขาก็ต้องการตัวเรามากขึ้นมันอยู่ในมุมหวาดระแวงมาตลอดทั้งชีวิตครับแต่เมื่อผมรับโอกาสนี้วันนั้นผมโพสต์เล่นๆในกลุ่มของผมนะครับว่าผมเตรียมเงินจะไปจ่ายที่เขา มันแตกต่างกันกับฟ้ากับดินครับเราไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยเราอยู่ด้วยความสุขมันไม่ได้หวาดระแวงตอนนี้ผมไม่ได้หวาดระแวงอะไรแล้วครับเพราะว่า เรามีจิตใจที่คิดดีกับเขาหวังดีกับเขา ถึงเขาจะออกมาจากข้างในมาเจอก็ทักทายกันเป็นเรื่องปกติ มีแต่จะชวนเขาเข้ามาทำธุรกิจใช่ไหมครับ เพราะว่าธุรกิจเราให้โอกาสทุกคนที่เขาปรารถนาที่จะสำเร็จเรามันมีมุมมองนั้นครับแต่ก่อนมันหวาดระแวงกันตลอด พลาดไม่ได้แค่นั้นเองครับ นี่คือ ต้นแบบครับแห่งความสำเร็จ เราได้เรียนรู้จากคนสำเร็จครับคนข้างล่าง เป็นตำรวจรุ่นเดียวกันครับแต่ท่านทำธุรกิจมา12 ปีปีที่แล้วทำเดือนละล้านนะครับ ผมมีมุมมองว่าท่านเดินมาก่อนเรา บอร์ดบริหารทุกท่านถากทางให้เราได้เดินได้สะดวกแล้ว ทุกวันนี้ทำได้ง่ายมากที่สุด เพียงแค่ว่าเรายึดคำสอนของ CEO แค่นั้นเอง ผมไม่ได้แปลงสารครับ CEO ถ่ายทอดลงมาแบบไหนผมไปแบบนั้น ผมเชื่อมั่นศรัทธาและซื่อสัตย์ ในองค์กร ไม่มีใจเปลี่ยนแปลงแน่นอน ผมเชื่อว่าทุกท่านในห้องแห่งนี้ บ่หลายใจแน่นอนครับ เรามีใจเดียวคือ BUG ใช่ไหมครับขีดเลือดลงมาเป็นสีชมพูใช่ไหมครับปรบมือกันนะครับผม นี่คือโค้ชทวีโค้ชดาราวันครับ ผมกับโค้ชเกิดห่างกันแค่วันเดียวครับท่านเกิดวันที่18ผมเกิดวันที่19ท่านเกิดวันศุกร์ผมเกิดวันเสาร์ปีเดียวกัน ท่านทวีปเป็นเพชรได้ทำไมผมจะเป็นเพชรไม่ได้ใช่ไหมครับ ระยะเวลาแค่นั้นนะครับเราต่อสู้ด้วยแล้วก็ข้างบนคือ อันนี้คือเคยทำงานด้วยกันครับอดีตไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราเคย จับยาด้วยกันเคยทำงานด้วยกัน แต่ทุกวันนี้ทำให้ผมตัดสินใจได้เด็ดขาดเลยคือหนึ่งผมมาเจอท่านในงานมอสที่ ธรรมศาสตร์รังสิตครับ อีกมุมหนึ่งที่เราเคยเจอกับอีกมุมหนึ่งมาเจอทุกวันนี้เป็นบอร์ดบริหารที่ยอดเยี่ยมมากอยากให้ท่านปรบมือให้ท่านสมพงษ์ท่านลำดวนเทพสมบัติครับผม นี่คือแรงบันดาลใจครับทุกท่านครับผมเชื่อว่าทุกท่านเข้ามาต่อสู้เข้ามารับโอกาสครั้งแรกท่านมีแรงบันดาลใจแน่นอนผมอยากให้ทุกท่านมองกลับไปวันแรกครับให้กำลังใจนะครับคนที่กำลังต่อสู้ ผมมีฝันผมมีหวังครับผมรักลูกผมรักพ่อรักแม่ผม ลูกสาวผมทั้ง3คนทุกวันแต่ก่อนนี้ครับ อดีต ผมเข้าสู่ธุรกิจคนเล็กอยู่ป.2 ครับเราไม่อยากพาลูกผ่านเซเว่นด้วยซ้ำเพราะว่ามันจำกัดเรื่องเงินใช่ไหมครับ แต่ด้วยโอกาสนี้ครับทำให้วิถีชีวิตลูกผมดีขึ้นมากๆผมกล้าซื้อ iPhone ให้ลูก3เครื่องวันเดียว ผมซื้อโน้ตบุ๊กให้ลูก2เครื่องในวันเดียว ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับรอเงินกู้นะครับ เพราะว่าเงินที่เราเหลือรับแต่ละเดือนหลังจากเรากู้มาซื้อที่มาสร้างบ้านมาซื้อรถขับมันเหลือตังทอนนั่นคือความจริงครับ ผมยอมรับตรงจริงว่าผมเป็นหนี้สิ่งที่ผมปรารถนาที่สุดเข้ามาในธุรกิจคือผมต้องการปลดหนี้แล้วมีวิถีชีวิตให้ลูกผมให้ครอบครัวผมให้พ่อแม่ผมดีขึ้น ผ่านไปลูกแม่หลุดไปใช่ไหม มีแรงบันดาลใจอย่างนึงคือแม่ผมครับแม่ผม79ปีพ่อ80อดีตเคยกลับบ้านแล้วก็ท่านแอบเอาตังค์ใส่มือให้เพื่อฝากไปให้หลานจริงๆท่านฝากให้ผมนั่นแหละแกท่านมีลูกชาย2คนครับข้าราชการฟุกที่สุดน้องชายก็ทำธุรกิจของเขา แต่ท่านห่วงคือข้าราชการ อดีตไม่เคยได้เงินใส่มือให้ท่าน ยากครับนานที่จะซื้อบางสิ่งบางอย่างที่ท่านชอบไปให้ท่านทาน แต่ด้วยโอกาสนี้ครับผมกลับบ้าน วันนี้ผมเอามีเงินใส่มือให้พ่อให้แม่ แม่ผมชอบอะไรผมซื้อไปให้ท่านทานครับพ่อผมชอบอะไรผมรู้ครับ ผมให้ท่านทานตอนท่านที่มีแรงเคี้ยวมีฟันดีๆอยู่ครับได้ทานได้อิ่ม ไม่ใช่ว่า ไม่มีแรงจะเคี้ยวนอนติดเตียงแล้วซื้อไปมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ ผมรับโอกาสนี้ครับผมมุ่งหวังคือให้ครอบครัวผมมีความสุขผมก็เชื่อว่าทุกท่าน ปรารถนามุ่งหวังที่จะให้ครอบครัวมีความสุขนี่คือโอกาสที่สุดยอดแล้วครับแค่รับสำหรับคนใหม่นะครับคนเก่าแค่เอาจริงกับมันแค่นั้นเองท่านรวยจริงท่านรวยจริงครับ3 ปีชีวิตท่านเปลี่ยนแน่นอนครับ5 ปีชีวิตท่านเปลี่ยนแน่นอนปลดหนี้ปลดสินได้แน่นอนครับผม เรือจะปลอดภัยเสมอเมื่ออยู่ที่ท่าเรือแต่นั้นไม่ใช่จุดประสงค์ที่เราสร้างมันขึ้นมาเหมือนกันครับ เราเจอโอกาสครั้งแรกเราปรารถนาที่จะปลดหนี้ใช่ไหมครับ เราปรารถนาที่จะรวยใช่ไหมครับเราปรารถนาที่จะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ทำไมเราลืมนึกถึงครั้งแรกที่เราเจอโอกาส เรามาสู้ใหม่ได้ไหมครับ รวยไปด้วยกันได้ไหมครับ เป็น silver ทุกคนได้ไหมครับอับปรบมือให้ตัวท่านเองนะครับ ขออนุญาต เอาภาพมา เอาภาพท่านมานะครับอดีตผมเคยทำงานกับท่านเคยไปเฝ้าบ้านเคยไปอยู่ด้วยกับท่านหลายๆอย่างผมชอบแนวคิดของท่านถึงบางท่านบางคนอาจจะเกลียดท่านนะครับแต่เชื่อไหมครับบุรีรัมย์เจริญที่สุด บุรีรัมย์สี่เลนนะครับ สี่เลนแล้วก็เอาง่ายๆครับทางคอนกรีตไปถึงป่าเก็บเห็ดครับบุรีรัมย์ เททางคอนกรีตไปถึงกระทั่งป่าเก็บเห็ดนะครับทุกอย่างเขาสมบูรณ์แบบ แต่มีมุมมองคือ ท่านสร้างบุรีรัมย์ให้เจริญมุมมองผมคือเห็นมุมมองของข้อคิดของท่านคือ ยกระดับทีมยกระดับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเป้าหมายปีนี้ของผมคือ silver ไม่ต่ำกว่า8แล้วครับ1,000,000%ครับผม เป้าหมายผมคือปีนี้สร้าง silver 8แล้วครับเป็น silver แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ